ก็คาดการณ์ 11 ตัวจริงนะครับที่ ManchesterUnited จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Burnley ใน 3 ทุ่มวันนี้นะครับ แมนยูก็คงมาในแผนเดิมนะครับสำหรับรูเบนอโมริมนะครับ และผมหวังว่าเกมนี้ผมจะไม่เห็นหน้าอังเด Onana ลงเฝ้าประตูนะครับ หวังว่านะแผน 3-4-2-1 ของรูเบนอโมริมกัน ผู้รักษาประตูเป็นอัลทายบายินดีนะครับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะก็จะเป็นเลนี่โยโรมาไทเดลิกแล้วก็ลุคชอนะครับ ส่วนวิงแบ็กฝั่งขวานะครับ จะเป็นอามัดเดียโลได้ลงต่อเนื่องนะครับเนื่องจากดาโลเนี่ยก็ไม่ไหวนะมั่วพอกันส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นแพทริกดอกูนะครับซึ่งเป็นดออื่นไม่ได้นะครับอย่างที่คุณอาบิ๊กจ้าบอกนะก็ต้องเป็นดอกูนะครับแล้วก็ กองกลาง2ตัวเนี่ยผมคาดว่าจะเป็นคอบบี้เมนูที่ผลงานดีจากเกมที่แล้วนะครับที่มีแอสซิสต์นะ จะลงยืนคู่กับบรูโน่แฟร์นันนะครับผมว่าเกมนี้เปิดนะต้องเปิดสู้ Burnley นะครับจะไปอุดจะไปถอยไม่ได้นะ เจอทีมน้องใหม่เนี่ยต้องเอานะ ตำแหน่ง number 10 2ตัวนะครับจะเป็นไบอันเอมเบอร์โมฝั่งขวาแล้วก็จะเป็นมาทิอุสคุนย่าฝั่งซ้ายนะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นเบนยามินเชสโก้นะครับต้องมาแล้วนะครับเชสโก้และเกมนี้เชสโก้คงต้องมีสกอร์มีประตูมีส่วนร่วมกับประตูให้แฟนบอลยูไนเต็ดชื่นใจแล้วนะครับ คาดการณ์ 11 ตัวจริงก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ ประตูจะเป็นใครคู่กลางจะเป็นใครนะครับตำแหน่งตัวรุก3ตัวจะเป็น ตัวรุก3ประสาน SCB หรือเปล่านะครับหรือคิดว่าต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคาดการณ์ตัวจริง 11 ตัวจริงในเกมนี้ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับถ้าเกิดถูกใจช่วยกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ประมาณนี้บ๊ายบายครับ